สักเคกาเมจารูเป คิริสิขรตเตจันตลิเค วิมา เน ทีเป รัตเท จะคาเม ตรุวนะขหะเน เคหะวัทุมหิเขต เต ภุมมาจายันตุ เทวา ชาละทะละวิสเม ยัคขคันทัพพนาคา ติทันตาสันติเก ยังมุนิวระวจนังสาทโวเม สุนัน ตุ ธัมมัสสวนกาโล อายัมพทัน ตา ธัมมัสสวนกา โล อายัมพทัน ตา ธัมมัสสวนกา โล อายัมพทัน ตา ทานะปารมีสัมปันโนทานะอุปปารมีสัมปันโนทานะปรมัตถปารมีสัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโนอิติปิโส ภ ภะคะวา ศีลปารมีสัมปันโนศีล อุปปารมีสัมปันโนศีล ปรมัตถปารมีสัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวา เนคขมมะปารมีสัมปันโนเนคขมมะอุปปารมีสัมปันโนเนคขมมะปรมัตถปารมีสัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวา ปัญญาปารมีสัมปันโนปัญญาอุปปารมีสัมปันโนปัญญาปรมัตถปารมีสัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวา วิริยะปารมีสัมปันโนวิริยะอุปปารมีสัมปันโนวิริยะปรมัตถปารมีสัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวา ขันติปารมีสัมปันโนขันติอุปปารมีสัมปันโนขันติปรมัตถปารมีสัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวา สัจจะปารมีสัมปันโนสัจจะอุปปารมีสัมปันโนสัจจะปรมัตถปารมีสัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาบารมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวา อธิฐานปารมีสัมปันโน อธิฐานอุปปารมีสัมปันโน อธิฐานปรมัตถปารมีสัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาบารมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวา เมตตาปารมีสัมปันโน เมตตาอุปปารมีสัมปันโน เมตตาปรมัตถปารมีสัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาบารมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวา อุเบกขาปารมีสัมปันโนอุเบกขาอุปปารมีสัมปันโนอุเบกขาปรมัตถปารมีสัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาบารมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวา ทัสสะปารมีสัมปันโนทัสสะอุปปารมีสัมปันโนทัสสะปรมัตถปารมีสัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาบารมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวา พุทธังสรณังคัจฉามิ นะมามิหัง
พระคาถาแผ่เมตตาไปทั่วสามโลก นะโมพุทธสิกขีพระพุทธเจ้า นะโมสัพพะพุทธานัง นะโมสัพพะธัมมานัง นะโมสัพพะสังฆานัง นะโมอิติอิติโพธิสัตว์ โอมฉัพพรรณรังสีพระพุทธเจ้า โอมท่านท้าวจตุรมหาพรหม โอมท่านท้าวพญายมราช โอมท่านท้าวสักกะเทวราช โอมท่านท้าวจตุรมหาราช ลูกขออุทิศส่วนกุศลด้วยอิทังปุญญพลัง ผลบุญใดที่ลูกได้สั่งสมมา รวมทั้งสวดพระนามพระผู้มีพระภาคเจ้า ลูกขอแผ่ส่วนกุศลไปกับฉัพพรรณรังสี รัศมีหกประการขององค์สมเด็จพระพิชิตมารศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ ขอได้โปรดดลบันดาลให้สรรพสัตว์ทั้งสามโลก เจ้ากรรมนายเวรและญาติมิตร มีความสุขสำเร็จในชีวิต ได้หลุดพ้นจากวัฏสงสารโดยสิ้นเชิง ด้วยพระบารมีมิอาจประมาณ ลูกขอน้อมนอบนมัสการด้วยจิตใจ ขอให้สรรพสัตว์ทั้งสามโลก เจ้ากรรมนายเวร ญาติมิตร และจิตลูก สว่าง สะอาด สดใส หลุดพ้นไซสู่บ้านพระนิพพาน พร้อมด้วยบริวารทุกท่านเถิด สัมปติจฉามิ สัมปจิตฉามิ นิพพานสุขัง